สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะซี่จะมาสอนวิธีการใช้ verbe avoir นะคะแบบง่ายๆนะคะ อย่าง เชื่อว่าทุกคนรู้แล้วกันทราบแล้วกันว่า verbe avoir ใช่ไหมคะ verbe avoir เป็น verbe พื้นฐานเนาะที่เราแล้วถ้าใครเพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสเราจะรู้จัก verbe ตัวนี้ซึ่ง verbe avoir ก็แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีใช่ไหมคะอันนี้ซี่จะวันนี้จะใช้วิธีแบบค่อยๆสอนค่อยๆเขียนไปพร้อมกันนะคะเหมือนช่วงแรกๆแล้วกันอ่ะวันนี้จะไม่เขียนไว้เลยนะคะค่อยๆดูนะคะอ่ะ มาดูก่อนนะคะ verbe avoir ใช่ไหมคะ verbe avoir ปกติแปลว่ามีใช่ไหมคะแล้วทีนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นว่า verbe avoir แปลว่ามีอ่ะบางทีก็ไปเห็นในรูปแบบอื่นๆหลายอย่างอะไรเงี้ยงั้นก็แสดงว่า verbe avoir เนี่ยแปลเขาเรียกว่าอะไรเอาไปใช้แบบอื่นก็ได้เพื่อที่จะไปแปลเป็นแบบอื่นอะไรประมาณนี้เนาะพูดไม่งงนะคะอ่ะงั้นหรือสรุปง่ายๆก็คือวันนี้จะมาดูวิธีการใช้ verbe avoir ว่าใช้ได้กี่แบบ อันนี้เอาแบบคร่าวๆแบบพื้นฐานมาให้รู้จักนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะใช้ได้มากกว่าที่ซี่เอามาตรงนี้นะคะนี่คือสั้นๆนะคะอ่ะทีนี้มาดู verbe avoir ปกติแปลว่ามีใช่ไหมคะทีนี้ลองกระจายออกเสียงปากเปล่าตามซี่ไปนะคะซี่จะเขียนไปด้วยนะคะอ่ะออกเสียงตามนะคะ verbe avoir j'ai tu as ใช่ไหมคะ il a elle a นะคะอ่านเชื่อมเสียงนะคะ ต่อไป nous avons นะคะแล้วก็อะไรคะ vous avez นะคะ ils ont elles ont อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ทวนการอ่านนะคะ verbe avoir อ่านตามนะคะ verbe avoir j'ai tu as il a elle a nous avons vous avez ils ont elles ont อ่ะได้แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนสามารถกระจาย verbe avoir ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่าแล้ว verbe avoir ใช้ แบบไหนได้บ้างนะคะอ่ะเริ่มจากแบบที่1นะคะ แบบง่ายๆก่อนเลยแล้วกันอ่ะแบบที่1นะคะซี่เขียนตรงนี้นะคะ verbe avoir อ่ะซี่เขียนคำว่า verbe avoir ตามด้วยคำนามหรือ le nom ใช่ไหมคะ ตามด้วยคำนาม ในที่นี้ก็จะแปลว่ามี อะไร ก็ว่าไปใช่ไหมคะพอเราเอาคำนามมาจับใส่ก็แปลตรงตัวเนาะคือหาคำนามมาจับใส่มันก็จะแปลว่ามีอะไร ยกตัวอย่างเช่นซี่อาจจะบอกว่า J'ai une grande maison J'ai une grande maison ดูนะคะซี่ก็กระจายแบบใช่ไหมคะ J'ai หาคำนามมาจับใส่ก็คือคำว่า une grande maison ก็คือฉันมีบ้านหลังใหญ่จบ ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นคำนาม une grande maison ทำหน้าที่เป็นคำนาม ก็คือตรงนี้อย่างที่ซี่บอกใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าใครได้คำนามเยอะก็แต่งประโยคได้หลากหลายนะคะ หรืออาจจะบอกก็ได้ว่าอีกสักประโยคหนึ่งยกตัวอย่างเช่น อะไรดีคะ Paul Paul a une petite sœur. Paul a une petite sœur ก็คืออะไรคะ Paul มีน้องสาวใช่ไหมคะ une petite sœur ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ แปลว่าน้องสาว อย่างเงี้ยค่ะ อีกสักประโยคนึง หรืออาจจะบอกว่าอะไรอีกดีคะ อาจจะแต่งประโยคว่า elle นะคะ elles ont les mêmes chaussures ที่ต่อตรงนี้นะคะ Elles ont les mêmes chaussures ก็จะแปลว่าหล่อนมีรองเท้า เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้หล่อนมีรองเท้าเหมือนกัน les mêmes chaussures เป็นคำนาม นะคะ แปลว่า คือ les chaussures แปลว่ารองเท้า แล้วก็ les mêmes chaussures ก็คือรองเท้าที่มันเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็คือตรงตัวเลยอย่างที่บอกว่าเอาคำนามมาจับใส่ก็จะแปลว่ามีอะไรใช่ไหมคะ อันนี้คือการใช้ verbe avoir แบบที่1นะคะ แบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะ ต่อไปอย่างรวดเร็วนะคะ แบบที่2เสี้ยวตรงไหนดี <laughs> กระดาษอาจจะขยับไปขยับมานิดนึงนะคะอ่ะแบบที่2ซี่จะใช้คำว่า verbe ดูนะคะ เปลี่ยนสลับสีปากกานะคะอ่ะจะได้ไม่ซ้ำกัน แบบที่2เขียนไว้ก่อน แบบที่2ก็คือ verbe avoir แล้วตามด้วย âge ไปเลย âge ก็คืออะไรคะ อายุ งั้นแสดงว่าการที่เราจะบอกว่าเราอายุเท่าไหร่ เราต้องใช้กับ verbe avoir จบ ยกตัวอย่างเช่นซี่อาจจะบอกว่า j'ai ที่จะไม่เขียนเป็นตัวเลขนะคะที่เขียนเป็นตัวหนังสือ เพราะอะไร เพราะจะสอนวิธีการอ่านเชื่อมนะคะ J'ai 20 ans. J'ai 20 ans ถามว่าการอ่านเชื่อมคืออะไรคะ ยังไม่พูดตรงนี้ก็ได้ ลองดูตัวอย่างที่2 แล้วถ้าซี่บอกว่าประโยคที่2อาจจะแต่งประโยคก็ได้ว่าil a 16 ans ใช่ไหมคะ Il a 16 ans ถ้าทุกคนสังเกตแค่2ประโยคนี้ก่อน อันที่1นะคะ ประโยคที่1ที่พูดว่า j'ai 20 ans. J'ai 20 ans ประโยคที่2 il a 16 ans. Il a 16 ans จะเห็นว่าเสียงข้างหลังไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ดึงปากกาไม่ออก อ่ะ j'ai 20 ans แสดงว่าคือตรงเนี้ยออกเสียงว่า องใช่ไหมคะ R N S เนี่ยออกเสียงว่า อง แต่ว่าซี่เอาเสียงซี่เอาตัวสุดท้ายของตัวเลขค่ะมาเชื่อม อย่างตัวนี้เป็นตัวเตค่ะ ตัวเตมาเชื่อมกับ องก็กลายเป็นตอง ก็เป็น j'ai 20 ans ส่วนของประโยคที่2ซี่เอาตัว z นะคะมาเชื่อมกับ องนะคะเราเอาตัว e มาเชื่อมไม่ได้เพราะมันเชื่อมกันไม่ได้เนาะมันอ่านไม่ได้นะคะสระชนสระ ก็จะอ่านได้ว่า il a 16 ans. Il a 16 ans นะคะนี่คือที่ไม่เขียนเป็นเลข 20 หรือเลข 16 เพราะว่าแค่อยากจะบอกว่าเผื่อบางคนได้ยินเงี้ยทำไมถึงเป็น vingt ans ทำไมถึงเป็น seize ans ทำไมอ่านชื่อ ข้างหลังคำว่าปีอ่านไม่เห็นเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็จะบอกที่มาว่ามันเป็นการเชื่อมเสียงนะคะ ประมาณนี้อ่ะหรืออีกสักประโยคก็ได้อาจจะบอกว่าซี่ขยับตรงนี้เลยนะคะ Pause แล้วก็จดตามเนาะอ่ะหรืออาจจะบอกก็ได้ว่า elle a 5 ans นะคะทำไมถึงเป็น ans คะอ่ะ elle a 5 ans เนื่องจากว่าตัวท้ายเห็นไหมคะตัวท้ายลงท้ายด้วยตัว q นะคะตัว q เชื่อมเสียงก็เลยกลายเป็น ans นะคะ elle a ขอโทษค่ะ รีบไปไหนเนี่ย elle a 5 ans นะคะประมาณนี้ ได้แล้วก็คือแบบที่2ก็จะเป็นเรื่องของการอะไรคะบอกอายุนะคะทวนก่อนนะคะเดี๋ยวไปต่อ verbe avoir แปลว่ามีใช้แบบไหนได้บ้างแบบที่1 verbe avoir บวกคำนามก็จะแปลว่ามีอะไรก็ว่าไปนะคะแบบที่2 verbe avoir บวกตามด้วยอายุตัวเลขนะคะก็จะแปลว่ามีอายุเท่าไหร่ นะคะอ่ะต่อไปแบบที่3แบบที่3ใช้แบบไหนได้อีกอ่ะบางคนอาจจะเคยเจอแล้วก็ได้นะคะความจริงเนี่ยของข้อที่3ที่เคยทำแยกไว้เลยนะคะเป็นหนึ่งเรื่องก็คือสอนแต่งประโยคหรือว่าสอนสำนวนที่กำลังจะเขียนดังต่อไปนี้นะคะนั่นก็คือ verbe avoir เขียนอะไรอะ เอาใหม่ค่ะ verbe avoir besoin de แล้วตามด้วย infinitif หรือคำนามก็ได้ ดูนะคะอันนี้เป็นเส้นเนาะอ่ะดูนะคะอีกรอบหนึ่ง verbe avoir โอ้ยก็แกเอาพูดอะไรเนี่ยเอาใหม่ข้อ3นะ verbe avoir besoin de ตามด้วย infinitif หรือคำนามนะคะ infinitif ก็คือ verbe ที่ไม่ได้กระจายคำนามก็คือคำนามนั่นแหละจบนะคะ avoir besoin de บวก infinitif หรือ avoir besoin de บวกคำนามจะแปลว่าต้องการนะคะประโยคนี้แปลว่าต้องการ ทีเนี้ยก็ทำตามโครงสร้างไปเลย ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ avoir besoin de ใช่ไหมซิก็แต่งประโยคแปล avoir ซิก็กระจายเป็นประธาน je ก็กลายเป็น j'ai besoin ใช่ไหมคะ de ตามด้วย infinitif ก่อนแบบที่ไม่ได้กระจายเอา verbe อะไรดีสมมติซิใส่ verbe voyager จบ J'ai besoin de voyager นะคะฉันต้องการท่องเที่ยวอ่ะเพิ่มให้มันยาวนิดหนึ่งก็ได้ J'ai besoin de voyager en France ฉันต้องการท่องเที่ยวในประเทศฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะจบ นะ หรือจะทำเป็นปฏิเสธก็ได้ ทำเป็นปฏิเสธก็ได้ก็เป็น je n'ai pas besoin de นะคะอ่ะซี่เขียนใหม่ ซี่ก็อาจจะบอกก็ได้ว่า je n'ai pas เอา ne pas คอมตรง verbe avoir ค่ะ je n'ai pas besoin de อะไรดีคะ travailler พอไหมเอ่ย โอ้ย er ขอโทษค่ะไม่อยากเขียนวันนี้แบบ เขียน เละเทะมากอะขอโทษค่ะอ่ะ ดูนะคะ Je n'ai pas besoin de travailler นะคะ Je n'ai pas besoin de travailler โอเคไหมคะได้แล้วประมาณนี้นะคะประเด็นสำคัญคือดูตรงนี้ก่อนนะคะ infinitif ใช่ไหมตามด้วย infinitif ซี่ก็ตามด้วย infinitif ก็คือ voyager นะคะแล้วก็ตามด้วย travailler อย่างเงี้ยค่ะจบทีนี้ยังมีโครงสร้างหนึ่งเนาะตามด้วยคำนามก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะตามด้วยคำนามซี่เขียนตรงนี้เลยนะคะ ซี่ขอเขียนลงมาตรงนี้ อ่ะซี่อาจจะบอกก็ได้ว่าเรามักจะได้ยินเวลาเราขอความช่วยเหลือเนาะอาจจะบอกว่า j'ai besoin d'aide นะคะ j'ai besoin d'aide ก็คือฉันต้องการความช่วยเหลือ ใส่ไป j'ai besoin D'aide นะคะ มันมาจากคำว่า aide ที่แปลว่าช่วยเหลือใช่ไหมคะ ความช่วยเหลือ เนื่องจากว่าคำนามขึ้นต้นด้วยสระ เราต้องลดรูป de ตรงนี้ให้เป็น d apostrophe นะคะ แล้วก็เวลาเราเอาคำนามมาจับใส่ไม่ต้องใส่เพศละนะคะ j'ai besoin d'aide j'ai besoin d'aide ฉันต้องการความช่วยเหลือ อย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเคยได้ยินคำว่า j'ai besoin de ton aide ก็ได้ใช่ไหมคะ ฉันต้องการความช่วยเหลือของเธออะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะอ่ะสรุปก่อนนะคะ หน้านี้ยังไม่ได้มีแค่นี้ค่ะมีอีกนะคะ ตอนนี้ซี่สรุปก่อนที่เรียนมานะคะ ก็คือ verbe avoir แปลว่ามี ตอนนี้เรามาได้ 3 ข้อแล้วเนาะ1 avoir บวกคำนามแปลว่ามีอะไร2 avoir บวก âge โอ้ย avoir บวก âge ก็คือบวกอายุนะคะ ก็จะแปลว่ามีอายุเท่าไหร่ แล้วก็ข้อที่ 3 avoir besoin de ตามด้วย infinitif หรือ avoir besoin de ตามด้วยคำนามก็จะแปลว่าต้องการนะคะ ถ้าตามด้วย infinitif ก็คือต้องการทำอะไรใช่ไหมคะเป็น verbe คำนามก็ต้องการอะไร ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะนะคะอ่ะยังไม่จบต่อไปข้อที่ 4 ใช้แบบไหนได้อีก ข้อที่ 4 จะคล้ายๆกับข้อที่ 3 นะคะ ก็ยังคงเป็นสำนวนที่แสดงถึงความต้องการบางคนอาจจะรู้แล้ว อย่างเมื่อกี้เป็น avoir besoin de ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก็จะมีกรณีอีกอันหนึ่งเหมือนกันก็คือ avoir envie de นะคะ ข้อที่4เขียนตรงนี้นะคะ verbe avoir เดี๋ยวขอเล็งจอนิดนึงอ่ะ avoir envie de เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วย infinitif ก็ได้ หรือตามด้วยคำนามก็ได้ แล้วถ้ามีคำถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงกับ avoir besoin de ที่เรียนไปเมื่อกี้คะของข้อ 3 avoir besoin de จะเป็นลักษณะของความต้องการแบบจำเป็น คือต้องการสิ่งเนี้ย ต้องการทำอันเนี้ยด้วยความจำเป็นจริง ๆ อยากได้จริง ๆ อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้า avoir envie de ก็เหมือนกับแบบ เออ ก็แค่อยาก <laughs> อยากได้ อยากมีจบนะคะ แค่นั้นเองอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้ประมาณนี้นะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นซี่อาจจะบอกว่าตามด้วย infinitif ก่อนเนาะ ก็แค่หา infinitif มาจับใส่ซี่อาจจะบอกว่า j'ai envie de อะไรดีคะj'ai envie de manger ฉันอยากกินอะไรเงี้ย ก็ได้อ่ะง่ายๆ j'ai envie de manger ใช่ไหมคะ ก็คือหา infinitif มาจับใส่ หรือข้อ 2 ตามด้วยคำนามนะคะซี่อาจจะบอกว่าไปไวนะคะ j'ai envie de portable นะคะ ก็คือฉันต้องการโทรศัพท์มือถือ portable เป็นคำนาม เห็นไหมคะอันนี้คือของ infinitif แล้วก็อันนี้คือของอะไรคะคำนามจบได้แล้วข้อ 4 แบบง่ายๆนะคะ ถ้าให้ทำเป็นปฏิเสธก็เหมือนเดิมค่ะ ne pas comme verbe ก็เป็น je n'ai pas envie de manger je n'ai pas envie de portable จบนะคะอ่ะต่อไปข้อ 5มาดูกันข้อ 5 อ่ะ เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะอ่ะข้อ 5 ใช่ไหมคะ ข้อ 5 ก็คือavoir verbe avoir mal จำทั้งประโยชน์เลยค่ะ avoir mal à ตามด้วย partie du corps หรือตามด้วยคำนามที่เป็นส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ที่ใช้คำว่าส่วนต่างๆแล้วกันเนาะส่วนต่างๆของ ร่างกายนะคะ ก็คือเอาคำนามมาจับใส่นั่นเอง เช่นมือแขนจมูก ศีรษะขา ข้อศอกอะไรเงี้ยประมาณหลังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เอามาจับใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ก่อนจะไปจับใส่ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะคะ เน้นคำว่า à ก่อนที่บอกว่า à บวก partie du corps หรือ à บวกส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะ แสดงว่าส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่เป็นอะไรคะทำหน้าที่เป็นคำนาม ใช่ไหมคะทำหน้าที่เป็นคำนาม ดังนั้นให้ระวังมาดูโครงสร้างตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าคำว่า à ไปชนกับคำนามที่เป็น le สมมุติเราหาคำนามส่วนต่างๆของร่างกายที่เป็นเพศชาย le à บวก le พูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ à บวก le กลายเป็น au à บวก la กลายเป็นไม่ต้องคิดเยอะค่ะ นี่เป็น à la ซ้ำนะคะ à บวก n apostrophe ก็ไม่ต้องคิดเยอะซ้ำนะคะ à n apostrophe à บวก les อาจำขึ้นมาอีกนิดนึง à บวก les กลายเป็น aux จบ ทุกคนต้องได้โครงสร้างตรงนี้ก่อน เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดแบบง่ายเราไม่ได้จำอะไรเยอะเลย เราจำแค่เนี้ย ใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้ก็ทำไมคะ รูปซ้ำไม่ใช่รูปซ้ำก็คือรูปมันไม่ต้องเปลี่ยน à บวก la ก็เป็น à la à บวก n apostrophe ก็เป็น à n apostrophe อย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างแล้วถ้าสมมติว่าจะบอกว่าปวด ซี่บอกไปแล้วยังอะว่า <laughs> การที่บอกว่า avoir mal บวกส่วนต่างๆของร่างกายจะหมายถึงเจ็บปวดอะไรนะคะ เวลาสมมติถ้าซี่บอกว่าซี่หาคำนามเพศชายมาจับใส่ก็ได้ le สมมติตรงเนี้ย le dos ซี่รู้คำนามคำว่า le dos le dos แปลว่าหลังใช่ไหมคะ เริ่มแต่งประโยคซี่ก็จะบอกว่าไม่เอาประธาน je แล้วกัน <laughs> เพราะว่าตัวเอง <laughs> พูดประธานตัวเองแล้วเดี๋ยวมันเป็นการแช่งตัวเองเอาประธานเขาแล้วกันนะให้ผู้ชายมันปวดหลังแล้วกันอะ il a นะคะ il a mal ทีนี้อย่างที่บอกว่า à บวก le ที่จะบอกว่า il a mal à le dos ได้ไหมคะ à le dos ได้ไหมเอ่ยไม่ได้คนฝรั่งเศสรับไม่ได้นะเป็นไวยากรณ์ il a mal à บวก le กลายเป็น au il mal au dos ก็จะแปลว่าเขาปวดหลังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าคำนามเพศหญิงบ้างก็ได้ หล่อนปวดหัว la tête นะคะมันเป็นคำนามเพศหญิงเนาะ elle a mal à la เพราะว่า à บวก la ก็เป็น à la ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ à บวก la ก็เป็น à la elle a mal à la tête จบ ได้แล้ว หรือสมมุติเป็น อะไรเดีย n apostrophe นึกไม่ออก เอาพหูพจน์มาก็ได้ les dents ปวดฟันอะไรเงี้ยก็จะเป็นvous avez คุณปวดฟันvous avez mal à บวก les กลายเป็น aux ใช่ไหม aux dents คุณปวดฟันอย่างเงี้ยค่ะ จบได้แล้ว เห็นไหมคะ ก็ได้การใช้ verbe avoir มา บวกส่วนต่างๆของร่างกายเป็นแบบที่ 5 นะคะ ได้แล้ว 5 ข้อเนาะอ่ะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายข้อ 6 อันนี้ซี่สรุปมาแบบของพื้นฐานก่อนนะคะ ให้แบบให้รู้จักก่อนให้จำได้ก่อนอะไรประมาณนี้อันนี้คือเผื่อแบบใครเพิ่งเข้ามาเรียนอะไรเงี้ยแล้วเคยเห็น verbe avoir ตกลง verbe avoir ทำไมมันใช้ยังไงกันแน่คะอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่า verbe avoir ใช้ได้หลายแบบนะคะ ก็ค่อยๆจำเนาะอ่ะแบบสุดท้ายแบบที่ 6 นะคะ แบบที่ 6 ซี่ถือว่ามันเป็นการท่องจำไปเลยแล้วกันของข้อ 6 ซี่ถือว่านี่คือสำนวนนะคะซี่ใช้คำว่าอ่ะ des expressions นะคะ เดี๋ยวนะคะ เบี้ยวไหมเนี่ยอ่ะนี่แล้วกันอ่ะ des expressions นะคะ avec le verbe avoir สำนวนที่ใช้กับ verbe avoir ก็คือจำเลยว่าสำนวนที่ใช้กับ verbe avoir มีสำนวนอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูสำนวนที่ 1 ท่องจำเลยนะคะ เอาประธาน je แล้วกันเนาะ เมื่อกี้เรากระจาย verbe คล่องแล้วนะคะอ่ะประธาน je ก็กลายเป็น j'ai นะคะ ถ้าเราจะบอกว่า ฉันร้อน โอ้ยวันนี้อากาศร้อนตัวฉันร้อนอะไรเงี้ยแบบโอ้ยฉันรู้สึกร้อนอะตอนนี้คือแบบร้อนอะอ่ะก็จะบอกว่า j'ai chaud นะคะ ให้ใช้ verbe avoir ไปเลย j'ai chaud ฉันร้อน นะคะ ตรงกันข้ามกับแล้วถ้าฉันหนาวเปล่าตอนนี้สมมติว่าอยู่ต่างประเทศอากาศหนาวอากาศเย็นอะไรเงี้ยก็พูดไปเลยว่า j'ai froid นะคะ j'ai froid จบ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ j'ai froide นะคะ โอเค ต่อไป ข้อ 2แล้วถ้าหิว เวลาบอกว่าฉันหิว verbe หิวคืออะไรคะเออไม่ต้อง ใช้กับสำนวน verbe avoir ไปเลยนะคะ j'ai faim นะคะ j'ai faim จบ หิวข้าวปุ๊บหิวน้ำบ้างอ่ะหิวน้ำบ้างก็กลายเป็น j'ai soif นะคะ j'ai soif อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อ 4 อ่ะ ข้อ 4 ก็เป็น j'ai peur j'ai peur แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากลัวนะคะ ฉันกลัว ต่อไปข้อ 5 เปลี่ยนเขียนฝั่งนี้บ้างข้อ 5 เวลาเราจะบอกว่าเออเธอพูดถูกแล้วเธอทำถูกแล้วอะไรเงี้ย ก็จะใช้เป็น tu as raison นะคะ tu as raison ปกติถ้าไปหาคำศัพท์อะค่ะคำว่า raison เป็นคำนามเพศหญิง la raison une raison มันจะแปลว่าเหตุผล แต่เวลาเราได้ยินบางทีคนพูดว่าเออ tu as raison tu as raison เนี่ยคือหมายถึงว่าเออแบบเธอพูดถูกนะ เธอทำถูกนะอะไรเงี้ยแปลว่าเธอถูกนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปข้อที่ 6 อ่ะ อีกสำนวนหนึ่ง สำนวนอะไรเดี๋ยวง่วงนอนนะคะเสียประธาน il แล้วกันเนาะก็เป็น il a sommeil นะคะ il a sommeil หรือถ้าเราง่วงนอนเองก็บอกว่า j'ai sommeil จบ แล้วก็ประโยคสุดท้ายแล้วกันนะคะ ประโยคสุดท้ายอ่ะ เอาประโยคที่เป็นสิริมงคลหน่อยแล้วกันเนาะฉันโชคดีก็พูดไปเลยว่า j'ai de la chance นะคะ j'ai de la chance แปลว่าฉันโชคดี จบนะนี่คือการใช้ verbe avoir นะคะ สรุปมาให้ 6 ข้อนะคะ ความจริงมันก็มีวิธีการใช้ที่มากกว่านี้มีแล้วก็ยังมีอีกหลายสำนวนอะไรเงี้ยอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นพื้นฐานค่อยๆ ท่องจำไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดไม่ผิดหรอก <laughs> verbe avoir besoin de กับ avoir envie de ที่ทำคลิปแยกไว้นะคะ ลองไปหาดูก็ได้เนาะโอเค พอดีว่าไม่ได้ซี่ไม่ได้เอาคอมมาวันนี้ค่ะไม่ได้เอาคอมกลับบ้านอยู่โรงเรียน ก็เลยไม่งั้นจะหาลิงก์แล้วจะแปะไว้ให้นะคะ โอเค ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าไม่คอมเมนต์ก็ถือว่าไม่ได้อยากได้ก็จะไม่หามาแปะให้นะคะ <laughs> ก็เรียนไปตามนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ไม่ซีเรียสยังไงก็ได้ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ โอเค 19 นาทีเข้าไปละจะ 19 ละโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ คนอื่นจะได้เข้ามาเรียนกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ